วันนี้จะมารีวิว Porsche Cayenne E-Hybrid Coupe Platinum Edition นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี Sport ที่ขับเคลื่อนไฟฟ้านะครับ ก็ได้นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำมันผสมไฮบริดก็ได้นะครับ เป็น เอส ยู วี ที่ให้อรรถรสในการขับขี่ที่ไม่ธรรมดานะครับ ขับเคลื่อนไฮบริดคาร์บอนต่ำนะฮะ หรือเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วได้พลังพิเศษจากมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ที่เข้ามาเป็นกำลังเสริมนะฮะ boost แรงม้านะฮะ ให้ให้รวมกันได้ถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าเลยนะครับ นะฮะ ดีดตัวสู่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง ห้าจุดหนึ่ง วินาทีนะฮะ ทำความเร็วสูงสุดได้ สองร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะสัมผัสเสียงท่อพิเศษแบบสปอร์ตนะฮะ คำรามเป็นซาวด์แทร็กประกอบความเร็วนะครับ Handling ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของรถ เอส ยู วี นี่นะฮะ นะฮะ พวงมาลัยคือพระเอกเลยนะฮะ บนถนนคดเคี้ยวนะฮะ ไต่ขึ้นลงภูเขาโค้งกว้างนะฮะ ความเร็วไปสูงนะฮะ ไปไปถึงโค้งแคบสลับแคบๆได้นะฮะ ไม่มีทีท่าว่าจะพลาดพลั้งนะฮะ ให้กับโค้งใดๆนะฮะ ความเฉียบคมนะฮะ และการสื่อสารของระบบบังคับเลี้ยวนะครับ ร่วมด้วยช่วงล่าง Adaptive นะฮะ และระบบเบรกที่ทรงพลังนะฮะ ทำงานกลมกลืนกันนะ ทำให้รถ สองจุดสาม ตันนะฮะ วิ่งพลิ้วเหมือนรถคันจิ๋วเลยนะครับ ห้องสัมภาระก็มีเก็บความจุกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ สี่ ใบเลยนะฮะ เกรด Platinum Edition นะฮะ ตกแต่งพิเศษด้วยสีซาตินแพลตินัมนะ ทั้งอักษร เอ่อ ทั้งคลิปคีบบนกระจังหน้านะฮะ ตลอดจนช่องรับอากาศทั้งสองฝั่งนะฮะ ที่ถูกใช้งานจริงนะครับ รถสปอร์ต เอส ยู วี นะฮะ คันนี้นะฮะ มี Handling ที่ดีและแม่นยำที่สุดในโลกนะครับ นะฮะ คันเราที่กำลังจะเข้ามาเดือนพฤษภานะฮะ มีเป็นสีดำเบาะดำนะครับ รถมีเพียงคันเดียวนะครับ นะฮะ จองก่อนได้นะครับ ราคาเพียง เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านนะฮะ นะฮะ โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สาม สาม นะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง เอ่อ ออปชั่นของมันนะฮะ ภายนอกนะฮะ เอ่อ ก็อย่างเช่น ฝากระโปรงหน้านี่เป็นแบบ Active นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วมันจะ เอ่อ ขึ้นโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้คานเหล็กเลยนะฮะ ขึ้นแบบ Active นะครับ โครงตัวถังนะฮะ ทำจากเหล็กอลูมิเนียมสังกะสีนะฮะ อลลอยน้ำหนักเบาทั้งหมดนะครับ นะฮะ มี สี่ ประตูนะฮะ พร้อมระบบป้องกันการกระแทกด้านข้างนะฮะ ฝากระโปรงกระบะท้ายประตูแผงข้างหลังคานะฮะ และปีกหน้านะฮะ เป็นอลูมิเนียมนะฮะ กันชนประกอบด้วย หน้าตัดนะที่มีความแข็งแรงสูงนะฮะ และชิ้นส่วนนะประกบ สอง ชิ้นแต่ละชิ้นจุดยึดแบบเกลียว สอง จุดนะฮะ สำหรับตะขอลากจูงก็มีให้นะฮะ ใน ใน ในกล่องเครื่องมือนะฮะ นะฮะ ที่จับประตูด้านนอก โอเค แล้วก็ประตูท้ายพร้อมสปอยเลอร์หลังคาแบบ แบบสีเดียวกับตัวรถนะฮะ นะฮะแล้วก็มีการระบบนะฮะ
ใช้
Aerodynamic นะฮะเป็นระบบอากาศพลศาสตร์นะฮะที่ครอบคลุมใต้ท้องรถนะครับ เพื่อให้การผ่านของลมได้ดีที่สุดนะฮะเพื่อความเร็วและความเสถียรภาพในการขับขี่นะฮะมีช่องรับลมด้านหน้านะฮะและช่องรับลมด้านข้างนะครับนะฮะมีม่านอากาศบริเวณเป็นครีบนะฮะบริเวณซุ้มล้อนะครับนะฮะ แล้วก็มี ระบบการใช้ สีซาตินแพลตินัมนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียคู่แบบสปอร์ตสีดำเงานะฮะตัวอักษร Platinum Satin นะฮะ Porsche นะฮะรวมอยู่ในแถบไฟท้ายนะครับ นะฮะชื่อรุ่นในซาตินแพลตินัมนะฮะพร้อมกรอบสีเขียวนะฮะ ที่ประตูท้ายนะครับโลโก้ e-Hybrid ที่ปีกด้านหน้าตัดด้วยสีเขียวนะครับ การ แล้วก็เรามีการเตรียมระบบลากจูงนะฮะแล้วก็มีสเกิร์ตนะฮะข้างเป็นพลาสติกสีดำนะครับ ขอบกระจกมองข้างสีดำเงานะครับ แล้วก็มี Porsche Active Aerodynamics นะฮะพร้อมสปอยเลอร์หลังนะฮะแบบปรับได้นะครับ หลังคาแก้วแบบพาโนรามานะฮะ แล้วก็มีสามารถเสริม ระบบขนส่งบนหลังคาเป็นแหลกเสริมได้นะครับนะฮะมาดูระบบ ขับเคลื่อนและแชสซีนะฮะเป็นเกียร์ไฮบริดนะฮะ Tiptronic S แปด Speed นะครับนะฮะเครื่องยนต์เทอร์โบ V หก นะฮะ สามจุดศูนย์ ลิตรนะฮะพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อย กิโลวัตต์นะครับ ระบบฉีดเชื้อเพลิงโดยตรงนะครับ Dynamic Injection นะฮะ เป็น Direct Injection นะครับพร้อมตำแหน่งหัวฉีดกลางนะฮะ เพลาหน้าอลูมิเนียมแบบ multi-link นะครับคาลิปเปอร์เบรกหน้านะเท่ๆนะฮะอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีเป็นเพลาหลังอลูมิเนียมเป็นแบบ multi-link นะฮะระบบกันกระเทือนแบบสปริงเหล็กพร้อมระบบ Porsche Active Suspension Management นะครับ PASM นะครับแล้วก็มี เทอร์โบชาร์จเจอร์นะฮะไส้กรองอนุภาคน้ำมันเบนซินนะครับการชาร์จด้วยลมเย็นนะฮะระบบจัดการยึดเกาะถนนของ Porsche นะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Active พร้อมดิสนะฮะหลายตัวที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ การทำแผนที่ตัวแปรนะครับ นะฮะเป็นระบบกล่องคอมพิวเตอร์นะฮะ คลัตช์นะฮะเบรกเฟืองท้ายอัตโนมัตินะฮะ เอ บี ดี นะครับช่วยได้นะฮะ แม่นยำมากนะฮะและระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ นะฮะฝาสูบอลูมิเนียมนะครับบล็อกเครื่องยนต์อลูมิเนียมนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะพร้อมการจัดการความร้อนนะฮะระบบควบคุมแชสซีนะฮะ สี่ ดี นะฮะของ Porsche นะฮะในตัวเลยมีในตัวนะฮะคาลิปเปอร์เบรกอลูมิเนียม monoblock นะฮะ นะฮะที่ด้านหลังนะครับ การฟื้นฟูระบบ ไฟฟ้ากระแสสลับนะฮะพวงมาลัย Power Plus นะฮะ เรามี Active Valve ไอ ดี นะฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางจานเบรก สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะฮะ ด้านหลังจะเป็น สามร้อยห้าสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ Porsche Stability Management นะฮะ พี เอส เอ็ม นะฮะ พร้อมระบบเบรกป้องกันล้อล็อกนะฮะ เอ บี เอส นะครับ และระบบควบคุมการเกาะถนนนะครับ เอ เอส อาร์ นะครับ เบรกเฟืองท้ายอัตโนมัติ เอ บี ดี นะฮะ เป็นการช่วยเสริมได้นะฮะ ระบบควบคุมแรงบิดเครื่องยนต์นะครับ และการจัดการเสถียรภาพของรถนะฮะ Cayenne E-Hybrid นะฮะ พร้อมโหมด พี เอส เอ็ม Sport นะฮะ ที่ได้รับการกลับปรับปรุงนะฮะ Vario Cam Plus นะฮะ ถังน้ำมัน เจ็ดสิบห้า ลิตรนะครับ โหมดสปอร์ตมีนะมีให้นะฮะ คาลิปเปอร์เบรกสีเขียวกรดนะฮะ โหมดบุคคลสำหรับการเลือกตั้งค่า Drive สำหรับรถแต่ละคันนะฮะ ไฟแสดงการสึกหรอของผ้าเบรกนะฮะ ฟังก์ชันพักสายอัตโนมัติ Porsche Hill Control นะฮะ ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส เบรกหลายตัวนะฮะ แล้วก็ Sport Chrono Package นะฮะ พร้อมสวิตช์เลือกโหมดขับเคลื่อนแบบ Sport Plus นะฮะ และการตั้งค่าโหมดขับเคลื่อนส่วนบุคคลนะฮะ และอนาล็อกก็มีนะฮะ นาฬิกาจับเวลาบนแดชบอร์ดนะครับ Power Electronic Battery นะฮะ Li-Ion นะฮะ ที่มีความจุรวม สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์นะครับ รวมอยู่ด้วยนะครับ ตัวจัดการแบตเตอรี่และตัวเพิ่มพลังงาน ส่วนประกอบของคอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศนะฮะ และหม้อลมเบรกไฟฟ้านะฮะ ระบบหมุนเวียนพลังงานเบรก ระบบ Power Plus นะครับ ส่วนล้อนะฮะ ไอ เอส Spider นะฮะ เป็นดีไซน์ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ สีแพลตินัมซาตินนะฮะ อุปกรณ์ล้อระบบตรวจสอบแรงดันลมยางนะ ที พี เอ็ม นะครับ ชุดซ่อมยางนะฮะ ซีลแลนและคอมเพรสเซอร์นะฮะ แสงและการมองเห็นด้านหน้านะฮะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะฮะ พร้อมระบบ Porsche Dynamic Light System นะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะฮะ แบบ แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ ไฟหน้าพร้อมไฟบอกตำแหน่งและไฟเลี้ยวพร้อมเทคโนโลยี แอล อี ดี Light Guide นะฮะ เปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะ พร้อมไฟ Welcome Home นะครับ ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบติดตั้งสูงนะฮะ แอล อี ดี รวมอยู่ในสปอยเลอร์หลังคานะฮะ ไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมกราฟิกไฟ สาม มิตินะฮะ ไฟเบรก สี่ จุดในตัวและแถบไฟนะครับ แนวคิดไฟ แอล อี ดี ภายในห้องโดยสารนะฮะ ดัมเปอร์เครื่องยนต์ไฟช่องวางเท้า ด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ ไฟที่เขี่ยบุหรี่ ไฟช่องเก็บของ ไฟส่องสว่างในห้องโดยสาร ไฟล็อกจุดระเบิดนะฮะ คอนโซลไฟหน้า คอนโซลเหนือศีรษะนะฮะ พร้อมไฟส่องเฉพาะจุดนะฮะ ไฟอ่านหนังสือซ้ายขวากระจกแต่งหน้าส่องแสงในที่บังแดดนะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างและกระจกมองข้างแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะฮะ กระจกมองข้างปรับและอุ่นไฟฟ้านะฮะ พับเก็บด้วยไฟฟ้านะฮะ ผ่านกุญแจรีโมทก็ได้นะฮะด้านคนขับด้านข้าง รวมทั้ง มีระบบแสงโดยรอบนะฮะระบบปัดน้ำฝนด้านหน้าแบบสอง speed นะฮะพร้อมที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลานะฮะและเซ็นเซอร์วัดปริมาณน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าจอด้านหลังนะฮะ นะฮะมีมีสั่งการได้พร้อมกับปัดเป็นแบบช่วงๆและการฉีดน้ำนะฮะและให้ความร้อน หน้าจอด้านหลังนะฮะพร้อมฟังก์ชันปิดอัตโนมัตินะครับ กระจกเพื่อความเป็นส่วนตัวนะฮะกระจกหน้ารถอุ่นนะฮะเป็นระบบอุ่นนะครับกระจกนะฮะ ความสะดวกสบายและการรองรับต่างๆนะฮะอย่าง central lock ระยะไกลพร้อมระบบ Comfort Assist นะฮะ พร้อมระบบเตือนและระบบช่วยเบรกนะฮะการป้องกันคนเดินเท้านะครับ นะเราป้องกันคนเดินถนนด้วยนะมันจะมีเซ็นเซอร์จับนะฮะทางเข้าและ การออกแบบไม่ใช้กุญแจก็ได้ฮะ การปรับ driver สำหรับสภาพอากาศนะฮะผู้ช่วยเสียงก็มีนะฮะการสื่อสารและยานพาหนะที่ปรับแต่งและอื่นๆก็มีพวกระบบนะฮะ Park Assist นะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ พร้อมคำเตือนด้วยภาพและเสียงนะฮะ
มี Cruise Control นะครับเตือนระยะห่างนะฮะ
มีระบบ Cruise และมีกล้องถอยหลังนะครับ นะฮะภายในก็มีเบาะนั่งแบบสปอร์ตนะฮะด้านหน้าปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะฮะพร้อมพนักพิงศีรษะในตัวนะครับและแพ็กเกจหน่วยความจำคนขับนะครับ แพ็กเกจภายในทำจากอลูมิเนียมพื้นผิวนะฮะระบบควบคุมสภาพอากาศอัตโนมัตินะครับ แผงหน้าปัดพร้อมจอแสดงผลความละเอียดสูงนะฮะสองจอนะฮะภายในเบาะหนังเป็นหนังนะฮะหนังบางหน่อยๆนะฮะเบาะนั่งสปอร์ต ด้านหลังพับได้นะฮะสองตอนนะฮะ นะฮะสี่ที่นั่งนะครับ พนักวางแขนตรงกลางแบบ พับลงนะฮะพร้อมที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งนะครับ ปรับหน้าหลังแบบแมนนวลนะฮะเช่นเช่นเดียวกับการปรับพนักพิงนะครับช่องเก็บของด้านในนะฮะ ช่องเก็บของ อที่คอนโซลกลางนะครับช่องเก็บของใต้เบาะคู่หน้านะครับ ช่องเก็บของข้างประตูนะฮะและช่องใส่แผ่น แผนที่นะฮะด้านหน้านะฮะ พนักพิงช่องเก็บของ อที่ด้านตรงพนักพิงนะฮะช่องเก็บของด้านข้างนะฮะ ตัวนับรอบแบบอนาล็อกนะฮะกลางที่มีหน้าปัดสีดำนะฮะและมาตราวัดพลังงานพร้อมตัวชี้นะฮะสีเขียวนะครับ ตะขอเกี่ยวเสา บี นะฮะด้านคนขับและผู้โดยสารนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อม แป้นเปลี่ยนเกียร์นะครับตัวกรองอนุภาคละอองเกสรพร้อมตัวกรอง นะฮะถ่านกำมันนะครับกำมันคือเขาก็มีระบบกรองหลายอย่างนะฮะเพื่อความสะอาดภายในรถนะฮะ นะฮะในอากาศนะฮะชั้นวางพัสดุในตัวแบบแข็งนะฮะและถอดออกได้นะครับที่วางแก้วนะฮะในสองใบนะครับด้านหน้าและด้าน ด้านหลังนะฮะ พร้อมเส้นผ่านศูนย์กลางที่ปรับได้นะครับ ที่วางขวดน้ำแผงประตูหน้าหลังนะฮะ แผนบุหลังคาและเสา เอ บี ซี นะฮะที่บังแดดคู่หน้าสำหรับคนขับนะฮะและผู้โดยสารตอนหน้านะครับ นะฮะกับบันไดสแตนเลสพร้อม โลโก้นะฮะ รุ่น Porsche นะฮะด้านหน้านะฮะ พนักพิงศีรษะด้านหน้าแบบ พนักพิงศีรษะแบบปรับความสูงได้นะครับ คอนโซลกลางยกระดับพร้อมมือจับนะครับถุงลมนิรภัยขนาดใหญ่สำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหน้านะครับถุงลมนิรภัยบริเวณหัวเข่านะฮะสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหน้านะถุงลมนิรภัยด้านข้างนะฮะ คู่หน้านะฮะติดตั้งอยู่ที่นั่งนะฮะ ม่านถุงลมนะตามแนว โครงหลังคากระจกมองข้างนะครับจากเสา A ถึงเสา C นะฮะ นะการตรวจสอบการพลิกคว่ำนะเพื่อเปิดใช้งานม่านถุงลมนิรภัยเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับนะครับ เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับแบบสามจุดนะฮะเข็มขัดนิรภัยที่เบาะหลังนะฮะตรงกลางนะฮะแบบอัตโนมัตินะครับ ปรับความสูงของเข็มขัดนิรภัยสำหรับที่นั่งคนขับและผู้โดยสาร ด้านหน้าด้วยตนเองได้นะฮะระบบเตือนคาด เข็มขัดนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าและเบาะหลังด้วยนะฮะ จุดยึดที่นั่งโดยสารสำหรับเบาะนั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะฮะ การปิดใช้งานถุงลมนิรภัยผู้โดยสารด้านหน้านะฮะมีมีการปิดให้ได้ด้วยนะฮะสำหรับการติดตั้งเบาะนั่งสำหรับ เด็กนะฮะเพราะว่าถุงลมนิรภัยเนี่ยนะฮะอาจจะไม่เหมาะกับเด็กนะฮะก็มีการปิดระบบนะฮะเพื่อให้ติดตั้งเบาะนั่งสำหรับเด็กได้นะครับ ระบบ มีระบบเตือนภัยนะฮะพร้อมการเฝ้าระวังในแบบอุลตราโซนิกนะฮะและการล็อกสองชั้นนะฮะฟังก์ชัน safe นะฮะมี immobilizer นะฮะพร้อม transponder ในกุญแจนะฮะ แล้วก็เบาะนั่งคู่ด้านหน้าแบบอุ่นนะครับ แล้วก็มีแอป Control Remote Parking นะฮะ มีพรมนะฮะแล้วมีแสงโดยรอบนะฮะ นะพรมมีแสงโดยรอบด้วยนะฮะอุ่นพวงมาลัยได้นะฮะ นะฮะแล้วก็มีนาฬิกาอนาล็อกนะฮะ ระบบเสียงและการสื่อสารนะวิทยุดิจิตอลนะฮะ Porsche Communication Management นะฮะรวมถึงการนำทางออนไลน์นะฮะ นะฮะแล้วก็มีโทรเตรียมโทรศัพท์มือถือเตรียม interface เสียงนะฮะแล้วก็การควบคุมด้วยเสียงนะฮะหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงนะ สิบสองจุดสาม นิ้วนะฮะความละเอียดแบบ Full เอช ดี เลยนะครับ นะฮะก็มีพร้อมสำหรับใช้คู่กับโทรศัพท์มือถือนะฮะ มี interface นะฮะบลูทูธนะฮะสำหรับการโทรและการฟังเพลงนะฮะพอร์ต ยู เอส บี นะฮะ C สอง พอร์ตนะฮะพอร์ตชาร์จที่กระเป๋า ด้านหน้านะฮะแล้วก็มีการเชื่อมต่อ iPod หลายรุ่นนะฮะ นะฮะแล้วก็รองรับ iPhone นะฮะจะมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี C สอง พอร์ตที่ด้านหลังนะครับด้วยนะฮะ นะฮะ Porsche นะฮะ Connect นะฮะการนำทางออนไลน์นะฮะหรือการ stream เพลงและวิทยุออนไลน์นะระยะไกลและ บริการเชื่อมต่อนะฮะ ก็ต้องสมัครสมาชิกนะฮะสำหรับ นะติดตามข้อมูลจาก Porsche ได้นะ Apple CarPlay Android Auto นะระบบเสียงรอบทิศทางนะฮะ Bose นะฮะ นะฮะพร้อมลำโพง สิบสี่ ตัวนะฮะพร้อม Subwoofer นะ เครื่องขยายเสียง สิบสี่ Channel นะครับกำลังไฟรวม เจ็ดร้อยสิบ วัตต์นะฮะช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ นะฮะสามช่องนะฮะ ที่ด้านหน้าใต้ช่องเก็บของนะฮะ <coughs> คอนโซลกลางด้านหน้าและด้านข้าง นะของช่องเก็บสัมภาระนะฮะ Porsche Tracking System Plus นะฮะ E ประสิทธิภาพนะฮะของระบบอิเล็กทรอนิกส์ของระบบ ไฟฟ้านะฮะเครื่องชาร์จมือถือเฟสเดียวนะฮะ สามจุดหก กิโลวัตต์นะฮะพร้อมสายเคเบิลด้านข้างรถยนต์นะฮะ สี่จุดห้า เมตรนะฮะสายสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็มี รองรับ สามสิบสอง แอมแปร์นะฮะ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับสายบ้านสามขามีให้นะฮะ นะชาร์จบ้านได้นะ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะฮะตัวยึดผนังพื้นฐานมีนะครับ นะช่องชาร์จแบบ manual ที่ด้านข้างตัวรถนะฮะด้านซ้ายนะฮะ นะฮะช่องชาร์จมีด้านซ้ายนะครับเครื่องชาร์จ เอ ซี นะฮะแบบ on board ขนาด สามจุดหก กิโลวัตต์นะครับ นะฮะโมเดลของเราก็โมเดล สองศูนย์สองสาม เนี่ยนะฮะ Cayenne E-Hybrid Coupe Platinum นะฮะ นะฮะ สีเอ่อสีก็เป็นสีเอ่อ Chromite Black Metallic นะฮะภายในเป็นเบาะสีเบาะหนังนะฮะสีมาตรฐานหนังเรียบสีดำนะครับเบาะนั่งแบบ comfort ปรับไฟฟ้า สิบสี่ ทิศทางนะฮะพร้อมหน่วยความจำนะระบบเบาะนั่ง สองบวกหนึ่งนะฮะไฟประตู แอล อี ดี พร้อมโลโก้ Porsche นะฮะระบบขับเคลื่อนและแชสซีก็มี แปด เป็น แปด speed นะฮะ Tiptronic S นะฮะระบบกันกระเทือนแบบถุงลมแบบปรับได้นะพร้อมปรับระดับความสูงนะฮะ Porsche Active นะ Suspension Management System นะระบบควบคุมนะฮะแชสซี Dynamic ของ Porsche นะฮะพวงมาลัยเพลาหลังนะครับ นะฮะล้อ อาร์ เอส Spider Design ขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะฮะพร้อมส่วนขยายส่วนขยายซุ้มล้อในสีนะฮะให้ให้เหมือนกับสีภายนอกนะฮะไฟท้าย แอล อี ดี ย้อมสีนะพร้อมแถบไฟนะฮะความสะดวกสบายและระบบช่วยเหลือต่างๆก็มี Park Assist นะฮะระบบรวม มีมุมมองรอบทิศทางเลยนะฮะกล้องรอบทิศทางนะฮะระบบช่วยการมองเห็นตอนกลางคืนนะครับ Lane Change Assist นะฮะระบบตรวจสอบจุดบอดนะฮะ Cruise Control พร้อมระบบหยุดฉุกเฉินนะฮะระบบควบคุมระบบความเร็วอัตโนมัตินะฮะระบบปิดแบบนุ่มนวลนะครับ นะฮะ ระบบควบคุมสภาพอากาศประตูดูดนะฮะที่เมื่อกี้ปิดแบบนุ่มนวลนะฮะแล้วก็มีระบบควบคุมสภาพอากาศแบบอัตโนมัติสี่โซนนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นออปชั่น ของ Porsche คันนี้นะฮะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะฮะสีดำนะฮะ นะฮะเบาะหนังดำนะครับ Porsche Cayenne นะฮะเป็น e-Hybrid นะฮะ Platinum Edition นะครับเป็น Coupe นะฮะ นะฮะจะมี Coupe ก็มีข้างหลังคาข้างหลังจะโค้งลงมานิดๆนะฮะ นะจะไม่ไม่ใช่ตัว Cayenne ธรรมดานะฮะราคาก็ เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านนะครับ ลองเข้ามา ชมกันได้นะฮะที่ เอ เอ็ม จี Auto สุขาภิบาล สาม นะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า นะครับ หรือ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สาม สาม นะครับ รถมีคันเดียวนะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับ